มา งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกันดีกว่านะครับกับ collabo กล่องของเนโม เรามาเริ่มเปิดกันเลย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่อง collabo กล่องของเนโม สัตว์เลี้ยงสุด limited ให้เศษชิ้นส่วนถึง 7,500 เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay ซึ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น 7K 7 Day โปรโมชั่นสุดพิเศษ แพ็คใหญ่ 3,200 ในราคา 2,290 แพ็คกลางจาก 1,620 ลดเหลือ 1,150 และแพ็คอื่นๆตามที่ขึ้นเลย ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100%และช่วงนี้ภายในเกมเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ มากมายที่อัปเดตเข้ามา ในส่วนของหัวข้อแพ็กเกจกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจการเปิดตัวผู้บันทึกประวัติศาสตร์โนโฮหรือจะเป็นแพ็กเกจกล่อง collabo ที่เข้ามาพร้อมกับแผนที่ให้เราไปฟาร์มอีกด้วย แพ็กเกจนี้น่าลุ้นสุดแล้วนะ เพราะเรามีโอกาสได้ลุ้นประดับใหม่ ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันอีกทีนึง การที่เรามีประดับชิ้นใหม่ เราก็จะเท่มากกว่าคนอื่น รวมถึงเราจะได้ผล buff โดยรวมด้วยนะครับ อย่างเซตคำสาบานแห่งโชคชะตาที่ถูกลืม ก็จะได้ต้านทานยั่วยุ หรือจะเป็นเซตคำสาบานแห่งธรรมชาติกว้างใหญ่ที่ถูกลืม ก็จะได้ผลต้านผลักออก และเซตคำสาบานแห่งนิรันดร์ที่ถูกลืม ก็จะได้ผลต้านดึงตัว ก็มีโอกาสลุ้นจากกล่องพวกนี้เลยนะครับ สามารถซื้อได้ 5 ครั้งต่อบัญชีนะ ส่วนแพ็คอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ ที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นแพ็กเกจ super costume ในแพ็กเกจนี้เราจะได้ตัว costume 2,000 ชิ้น ซึ่งสามารถเอาไปซื้อ costume ใหม่ costume ของโคเซตได้ ก็เกินพอประมาณแล้วนะครับกลับเข้าเรื่องหลักของเราดีกว่า กับ collabo กล่องของเนโมภายในกล่องนี้นะครับ 1 กล่องเราจะได้แน่นอนโบนัสชิ้นส่วนเนโม 25 ชิ้น และมีชิ้นส่วนหินอัปเกรดพิเศษ 5 ชิ้น 2 อันนี้จะได้แบบแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานบวก หรือไอเทมอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเราจะได้อะไรเนาะ และการที่เราจะหาเหรียญเนโม 7,500 โดยพื้นฐานแล้วเราน่าจะต้องมีประมาณ 300 กล่อง ซึ่งถ้าเราซื้อกล่องด้วยเหรียญทองทุกๆวัน เขาจะมีขายอยู่ 13 วันด้วยกัน ถ้าตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก็จะได้อยู่ 65 กล่อง เราก็ต้องใช้รูบี้เนี่ยซื้อเพิ่มเติมไปอีก 235 กล่องนะครับ เราถึงจะได้ 7,500 เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับ ซึ่ง 235 กล่องถ้าเราจะเอาไปคูณก็ต้องใช้ 35,250 รูบี้นะครับ โดยประมาณนะ แต่ในกรณีที่เรารีบหน่อย เราก็ต้องใช้ประมาณ 43,500 แต่ถ้าเรารีบหน่อย เราจะแบบแน่นอนเลยนะครับ เราจะซื้อด้วยรูบี้เนี่ย ก็ต้องใช้ 45,000 รูบี้ด้วยกัน คือเราต้องซื้อ 300 กล่องใช่ไหมตัวรูบี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ผมจะซื้อแค่ 290 กล่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราซื้อกล่องด้วยทองเนี่ย 5 กล่อง แล้วเมื่อวานซื้อไปแล้วนะครับ อีก 5 กล่อง การใช้รูบี้ก็อยู่ประมาณ 43,500 แต่ซื้อมาก่อนนะครับ 99 กล่อง อ่ะ ซื้อไปสักทีนึง แล้วก็ซื้ออีกทีนึงนะครับ บั้ม ซึ่งตอนนี้มี 203 กล่องนะครับ แล้วก็ต้องน่าจะซื้ออีก 83 กล่อง เพื่อให้ครบ งั้นจัดไปเลยแล้วกันนะครับ เหมือนจะขาดอีก 9 กล่องนะครับ <laughs> ใช่ไหม 9 กล่องโอเคซื้อไปเลยแล้วกันนะครับรวมแล้วต้องได้295ถึงจะถูกมางั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกันดีกว่านะครับกับโคลาโบกล่องของเนโมเรามาเริ่มเปิดกันเลยเริ่มกันที่5กล่องแรก บับเข้าไปเฮ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้โหใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานทำไมไม่ออกตำนานบวกเลยได้ว่าจะเกลือแล้วเกลืออีกใน ID นี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับงั้นเปิดไปอีก10กล่องแล้วกันหวดไป เอื้อโอ้โห ชิ้นส่วนเนโมนะครับ <laughs> มันต้องเปิดไปอีก10เฮ้ยได้ความทรงจำที่ถูกลืมอยู่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีต่อให้แม้เราไม่ได้ใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานบวกก็ตามนะครับถามว่าคุ้มไหมก็ออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าได้นะได้อยู่นะครับถ้าเทียบกับราคารูบี้ที่ซื้อนี่ก็คุ้มแล้วนะครับชิ้นเดียวคุ้มเกินพออะไรจะขนาดนี้แต่ถ้ามาอีกสัก 2-3 ลูกจะดีกว่านะมีติดไว้เยอะดีกว่าไม่มีกดไปอีก10กล่อง โอ้นิ่งเลยรอบนี้เงียบกริบนะครับ งั้นต้องกดอีก10กล่องแล้วล่ะบั้มเข้าไป รอบนี้ก็นิ่งสนิท จัดเลือกไปอีก10กล่อง โห รอบนี้เกลือจัดจัด งั้นรอบนี้ต้องเปลี่ยนเป็น15กล่องนะครับ ชิ้นส่วนของความทรงจำที่ถูกลืมนะครับได้มา10กดไปแบบ5กล่องบ้างนี่เรียกได้ว่านิ่งสุดๆงั้นต้องกดอีก20กล่องไปเลยนะครับรอบนี้ หวดไป โอ้ยหินตีบวกอยู่นะหินอัปเกรดพิเศษนะครับ1เมตรไม่คุ้มอยู่ดีนะครับรอบนี้ <laughs> อ่ะกดแบบ10ครั้ง1ที มีของอะไรเพิ่มเติมโอ้โหนึกว่าจะมีลุ้นมากกว่านี้มันต้องกดไปอีก10ทีจัดมา10กล่องแล้วล่ะไม่ใช่10ที10ทีนี่น่าจะเกลือนะครับกดไปอีก10กล่อง ไม่มีอะไรเลยครับ ตำนานบวกขอหน่อยสักชิ้นหนึ่ง ใบสกอร์ไม่มีผมว่าต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ช่วงนี้มีโนโฮใช่ไหมต้องให้โนโฮเป็นผู้เปิด กดไป10กล่อง แล้วต้องกดอีก10กล่อง ไม่มีจริงเหรอ กดอีก10กล่อง หินอัปเกรดพิเศษนะครับกับชิ้นส่วนความทรงจำที่ถูกลืม กดไปอีก10กล่องนะครับ หินอัปเกรดพิเศษ2ชิ้น แล้วก็10กล่อง ไม่มีเลยครับ กดไปอีก10กล่อง <laughs> ผมว่า รอบนี้อาจจะต้องเพิ่มจำนวนสักหน่อยนึงเอาเป็นสัก50กล่องไปเลยลุ้นไหม1 2 3โนโฮขอดวงดีๆหน่อยฟรับ เฮ้ยได้ใบอยู่นะครับแต่ต้องลุ้นว่าจะเป็นใบอะไรกดไปดูใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานยังเกลือยังมีหน้า2หน้า2กดไป โอ้โห ช้ำสุดๆนะครับ <laughs> เกลือจะจัดแนะนำว่าอย่าเปิดเลยนะครับกล่องโคลาโบทำขนาดนี้ทำกันได้ลง กดไปอีก10กล่อง ของดีไม่มีไม่คิดจะให้กันเลยสินะ กดไปอีก10 แล้วก็ต้องอีก10กล่องบัม20สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ได้ลูกแก้วมาแค่ลูกเดียวเท่านั้น บางทีผมว่าก็เกินไปนะ <sighs> แบบนี้ต้องไปนี่ครับผลิตช่วงนี้เขามีให้เราผลิตกล่องพวกนี้ด้วยนะครับโดยใช้เงินอย่าลืมมาผลิตกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันละ10กล่องก็ตามแต่ที่ไม่ค่อยแนะนำให้ผลิตก็จะเป็นกล่องที่ใช้รูบี้แต่ถ้าใครรูบี้เหลือก็จัดไปจะได้เอามาเพิ่มคอลเลกชันสมุด มาเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ10กล่องนี้ นิ่งเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่าง กดไปอีก10กล่องนี้บัม เฮ้ยเศษหินวิญญาณตำนานนะครับ นอกนั้นเกลือเหมือนเดิมโอ้โหอะไรจะขนาดนี้เรามาดูชิ้นส่วนเนโมดีกว่านะครับชิ้นส่วนเนโมสามารถแลกอะไรได้บ้างแต่จริงๆก็เหมือนจะแลกอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ราคา150รูบี้นี่ยังไงก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่ดีนะครับจากที่ดูในการเปิดกล่องของเนโมแล้วตีไปเลยแล้วกันราคา 45,000 ได้สัตว์เลี้ยง1ตัวเป็นสัตว์เลี้ยงระดับตำนานซึ่งในอีเวนต์นี้เราสามารถผลิตได้2ตัวด้วยกันนะครับ ผลิตได้2ตัวนะเนี่ย2ครั้งต่อบัญชี ก็ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากไปจัดได้นะครับตัวนี้เพราะว่าได้ตัวเหลือมาก็จะเอาไปผสม ต้อง ได้ผสมอยู่นะครับ ของเหลือ พลังเด้งมาหมื่นกว่าเลยนะครับดูสิสัตว์เลี้ยงตัวนี้บวกอะไรสัตว์เลี้ยงเนโบเนี่ยจะบวกพลังโจมตีถึง40ซึ่งเป็น status ที่สำคัญแน่นอนอยู่แล้วนะครับจะแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงระดับตำนานตัวอื่นๆเพราะว่าไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่จะบวกพลังโจมตีให้นอกจากจะเป็นสัตว์เลี้ยงอีลีนซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวก มันข้ามขั้นเลยนะครับอันนั้นในเรื่อง skill ของสัตว์เลี้ยงเนโม skill ใช้งานก็จะต้านทานความเสียหายให้แก่พันธมิตรเนี่ย4วิด้วยกันส่วน Passive Skill นะครับ cooldown 180 วิเขาจะเพิ่มพลังโจมตี 11% แล้วก็เมื่อตัวละครอัศวินประเภทโจมตี SP ต่ำกว่า 10% จะเป็นอมตะ 6 วิปรับใช้แยกตั้งหากในส่วนของ Passive Skill นี้นะครับจะเกิดผลเฉพาะแค่อัศวินประเภทโจมตีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของอันล่างนะถ้าถามว่าการใช้งานดีไหมคือใน arena ตัวละครประเภทโจมตีมีน้อยอยู่แล้วนะครับ1ทีมก็จะอาจจะมีแค่1ตัวน้อยทีมมากที่จะใช้2ตัวก็เรียกได้ว่าแทบไม่เกิดผลอะไรเลยแล้วกันนะครับฉะนั้นไม่มีก็ได้แต่ควรที่ต้องมีติดไว้ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆจะเอา codex ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันเนาะ ผสมสัตว์เลี้ยงสีฟ้านะครับเป็นแดง หายากเฉย เป็นแดง หายากอีกแล้ว แล้วก็เป็นแดง รอบนี้ก็ต้องเป็นแดงบึ้มหายากอีกแล้วครับ จะการันตีไม่ได้นะ เป็นแดงหน่อย หายากรัวๆมาสุ่มแหวนกันบ้างดีกว่านะครับ มาต้องลุ้นแล้วล่ะ ไหนๆก็ได้ความทรงจำที่ถูกลืมมาแล้ว1เม็ดในนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิม ส่วนเราจะเกลือหรือไม่กดไปก็รู้ บึ้ม โอ้โห เป็นไงอันซ้ำ นี่แหละครับความเป็นจริง ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นทีมเซอินหมิง อันนี้อาจจะใช้ได้อยู่นะครับ งั้นลองให้ดูเลยด้วยกัน จะไป เอามาตะไม่ต้องใช้ โดดไปติดมึงงงฮะ <laughs> เฮ้อ สัตว์เลี้ยงหน่อย เอามาตะไหม หายตัวอยู่นะครับ หายตัวอยู่ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่ใช้ skill เลยนะ ตายครับผม เจอโตเคไปตายครับ หมิงเอามาตายอยู่ ตื่นขึ้นมาทุบ เอ้า นี่ตายหมดแล้วเหรอเนี่ย จามเลย ก็สำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกล่อง collabo เนโม ตุ๊กตาแห่งความเกลือ ถ้า <laughs> เพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ เกลือจะจ้าด เกิน